สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าบัวก็จะมาย้ายเนี่ยค่ะสะระแหน่ใส่วงล้อเนี่ยค่ะ วงล้อรถยนต์เนาะ มันอยู่ในกระถางแบบนี้เรารดน้ำไม่ชุ่มไม่เปียก เย็นมาเขาก็เหี่ยวค่ะ ป้าก็จะมาย้ายลงใส่กระ นี่ ใส่วงล้อเนี่ยค่ะ ดูเขาขยายด้วยไหลของเขาเนาะนี่ดู ถ้าเราปลูกใส่ ภาชนะที่ใหญ่ เขาก็จะขยายเต็มไปหมดเลยค่ะนี่ดูเขาอยากออกอยากขึ้นอุ้ย ดูดิน เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวป้าจะเอาดินออกสักครึ่งหนึ่งก่อน นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนป้าก็จะปลูกแบบนี้แหละนี่อารมณ์แบบนี้ นี่ค่ะ อารมณ์แบบนี้ นี่ค่ะ และนี่อีกหนึ่งกระถาง <laughs> น้ำไม่เคยเปียกถึงข้างล่างเลยเพราะโอ๊ย ไม่ไหว ข้อมือไม่มีแรง นี่ ดู เขาไม่เคยเปียกถึงข้างล่าง <laughs> ถึงว่าเย็นมาเหี่ยวทุกวันโอ้ย นี่ นี่ เอาดินออกโอ้ยถึงว่าเย็นมาเหี่ยวทุกวัน มันไม่เปียกเพราะว่าดินมันแน่นค่ะ มาค่ะ ลงไป ค่ะ แบบนี้แหละปลูกแบบนี้แหละเดี๋ยวเขาก็จะขยายเต็มเอง นี่ค่ะ นี่ม้วนไปเป็นผมเลยอ่ะ นี่ค่ะ ดิน นี่ ดินใส่ลงไปอันนี้เป็นดินหมักค่ะที่ป้าบัวหมักไว้ เศษอาหารบ้างอะไรบ้าง ก่อนนะคะ นี่ ทำง่ายๆค่ะไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากนี่ นี่ค่ะ แล้วเขาก็ จะขยายเต็มนี่แหละค่ะนี่ นี่ ขยายไปตามไหลของเขานี่แหละ ถึงว่าทำไมเย็นมาวันไหนเหี่ยวทุกวัน มันไม่เคยเปียกเลย ดินแน่นค่ะ ดินนี่ก็จะเป็นดินเก่านำมาใช้ใหม่อยู่อย่างนี้แหละค่ะ กระถางเก่านำมาใช้ใหม่ นี่ รากของเนี่ยค่ะสะระแหน่ไหลของเขาเป็นข้อเป็นป้องเนี่ยเขาจะแตกยอดตามนี้เลยค่ะนี่ค่ะ ไปทางไหนเขาขึ้นค่ะนี่ เพื่อนๆหลายคนบอกว่าสะระแหน่เนี่ยปลูกยากดูแลยาก ที่จริงแล้วเขาไม่ได้ยากเลยค่ะไม่ได้ยากเลย เนี่ยค่ะถ้าเรารู้วิธี ปลูกรู้วิธีดูแลไม่ยากเลยค่ะนี่ นี่เอาดินใส่ ว้าว ป้าบัวทำอะไรแบบง่ายๆเนาะถ้าขยายนี่ได้เยอะมากเลยค่ะนี่ แต่ป้าจะให้มันเป็นอยู่แบบนี้ จะให้มันเป็นอยู่แบบนี้แหละ แล้ว ป้าก็จะลดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ นี่ป้าไม่ได้ว่าขยายเขาเนาะคือย้ายบ้านให้เขาค่ะ ย้ายบ้านให้สะระแหน่ นี่อ้าว ย้ายบ้านให้สะระแหน่ค่ะ เราอยู่บ้านหลังเล็กแล้วก็อึดอัดเนาะ ย้ายมาบ้านหลังใหญ่เนี่ยค่ะ ทีนี้ก็คงหายใจโล่งแล้วค่ะนี่ได้มาอยู่บ้านหลังใหญ่เนี่ยค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็งามเต็มวงล้อนี่ค่ะ ป้าก็จะอัปเดตให้ชมนะคะว่า เขาจะงามไปขนาดไหนค่ะ นี่ค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ ถ้า เพื่อนๆพี่น้องเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะมีสาระก็ฝาก กดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะเพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ป้าด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ